มองมุมตะวันวันนี้ วันจันทร์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย ที่ไม่เหมือนปีไหนๆ ในรอบร้อยปีพันปีที่ผ่านมา คือตั้งแต่ที่ มีวันสงกรานต์มา ปีนี้ ไม่เหมือนปีไหนๆ เพราะ เป็นสงกรานต์เป็นปีใหม่ ท่ามกลางวิกฤต โควิด -19 โรคระบาดไวรัสโคโรนา สายพันธุ์ใหม่ ที่เป็นการระบาดใหญ่ ลุกลามไปทั่วโลก อย่างที่ เห็นที่เป็นกันอยู่ เราก็เอาเรื่องวันสงกรานต์นี่แหละมาชวนกันมอง ในวันนี้ก็แล้วกัน จะได้ เข้าใจถึงสัจธรรม ความจริง ให้มันชัดเจนถ่องแท้ขึ้น เมื่อจะพูด หรือชวนกันมอง วันสงกรานต์มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมองเรื่องเวลา เพราะวันสงกรานต์ แปลว่า วันก้าวผ่าน วันก้าวหน้าไปวันขึ้นปีใหม่ ที่มันเกี่ยวข้องกับ เวลา สงกรานต์นี่ เป็นคำภาษา บาลีสันสกฤต แปลว่า ก้าวไป หรือ ก้าวผ่านก้าวหน้า ก็คือเคลื่อนย้าย จากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง ในที่นี้หมายถึงเวลามัน เคลื่อนผ่านไปแล้วก็ เลยเรียกว่า เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบไทยๆคือวันปีใหม่ ใน ประเทศไทยหรือภูมิภาคอุษาคเนย์นี้ ก็เอา วันสงกรานต์นี่แหละเป็นวันปีใหม่แต่ไหนแต่ไรมา เป็น ร้อยพันปีหรือจะหมื่นปีก็เอาวันนี้ ตอนหลังมาเราไปเอาอย่าง สากล หรือพูดให้ชัดก็คือเอาอย่างโลกตะวันตก ที่เขาเอาวันที่1มกราคมเป็นวันปีใหม่ก็เปลี่ยนไป ในประเทศจีน ก็จะเร็วกว่าในประเทศไทยหน่อย โดยวันปีใหม่ของเขาก็คือช่วงเดือน3วันตรุษจีน ส่วนปีใหม่ไทยก็เป็นช่วงเดือน5คือ ช่วง วันสงกรานต์ของเรานี้ ทีนี้ทำไมมันจึง มีวันสงกรานต์ คือเวลานี่ จะว่าไปมันคืออะไร คนที่เป็นนักคิดนักวิทยาศาสตร์ ก็พยายามอธิบายให้เข้าใจว่า เวลานั้นมันคือห้วงที่เราสมมติกัน ว่า วันนี้เรียกว่าวัน ปีใหม่ มีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์ โดยเอาวันอาทิตย์เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ เดือนก็มี เดือนมกรากุมภาเรื่อยไปจนถึงเดือนธันวา หรือนับตามตัวเลขก็เดือนอ้ายเดือนยี่เดือน3เดือน4อ้ายก็คือ1ยี่ก็คือ2เรื่อยไปจนถึงเดือน12นี่เราก็มากำหนดกันว่า มันมีเวลาอย่างนี้ พอเป็นปีก็มีปี ชวดฉลูขาลเถาะ ไปจนถึงกับ ปีวอกระกาจอกุลนะฮะ ถ้าเดือนก็ดังที่ว่าแล้ววันก็นั้น ทีนี้พอ เป็นชั่วโมง ตอนหลังมาก็ละเอียดขึ้นวัดกันเป็นชั่วโมง จากชั่วโมงก็เป็นนาทีจากนาทีก็เป็นวินาที แม้ในวินาทีก็ยังมี เศษส่วนของวินาทียิ่ง ในทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นี่ แบ่งละเอียดลงไปจนกระทั่ง เป็น หนึ่งใน ล้านล้าน <laughs> วินาทีก็ได้ เนี่ยมันก็แยกแบ่งเวลาให้มันละเอียดอย่างนั้นได้ แล้วทีนี้เวลามันคืออะไร เวลามันก็คือ การที่มันผ่าน จาก ตรงหนึ่งไปสู่อีกตรงหนึ่ง <laughs> เคลื่อนไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับระยะทางเหมือนกันนะฮะ ถ้าระยะทางก็เป็นเรื่องของ ความห่าง ความใกล้กับไกล ถ้าเป็นเวลาก็ จะ วัดโดยความช้าความเร็ว <laughs> ของเวลาไปเนี่ยคือ ที่มาของวันสงกรานต์มันก็จะต้องเริ่มมาจากเราจะต้องเข้าใจเรื่องเวลา แล้วทีนี้ทำไมมันถึงมีวันที่เหมือนกันอย่างนี้ อันนี้เราก็จะต้องมองให้เห็น ในสมัยโบราณปู่ย่าตา ยาย บรรพบุรุษของเราท่านก็ยากที่จะเข้าใจ ท่านก็แค่สังเกตปรากฏการณ์ว่ามันเหมือนกัน <laughs> อย่างช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อนนี่เข้าสู่หน้าฝนนี่เข้าสู่หน้าหนาวท่านเห็นมันเหมือนกันท่านก็ กำหนดเป็นฤดูกาลขึ้นมากำหนดเป็นช่วงเดือน ช่วงสัปดาห์ช่วงวันขึ้นมาอย่างเนี้ยก็เป็นแค่สังเกตการไป แต่ไม่รู้หรอกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ตอนหลังมาวิทยาการของเราก้าวหน้า วิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ ก้าวหน้าขึ้นมาก็ทำให้ นักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์ รู้ว่าทำไม ช่วงนี้ฤดูนี้โลกของเราจึง เกิดปรากฏการณ์เป็นฤดูกาลที่คล้ายๆกันอย่างนี้ ก็ไปสัมพันธ์กันกับ การโคจรของดวงดาว เอาเฉพาะแค่การหมุนรอบตัวเองของ ดาวโลกที่เราอยู่อาศัย แล้วดาวโลกนี้นอกจากหมุนรอบตัวเองก็ยังหมุนรอบดวงอาทิตย์ นี้ การหมุนรอบดวงอาทิตย์ก็หมุนรอบ แต่ละรอบก็คือ365 วัน366 วัน ก็จะเป็นอย่างนี้คือ365 วันเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยทำให้ โลกของเรามันก็จะหมุน ไปอยู่ในจุด ที่เมื่อ ปีที่แล้วเคยอยู่ แต่ถ้าดูให้ละเอียดลงไปในทางวิทยาศาสตร์มันก็ไม่เคยว่ามันอยู่จุดเดิมหรอก เพราะดวงอาทิตย์ก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยเหมือนกัน โลกของเราก็เคลื่อนตามดวงอาทิตย์ไป ดังนั้น ที่จริงแล้วก็ไม่เคยจะอยู่ที่เดิม มันก็หมุนไปที่ใหม่เรื่อย แต่ไอ้ที่เดิมตรงนี้ก็คือ ไปอยู่ในจุดคล้ายๆเดิมที่ตนเองเคยหมุนรอบดวงอาทิตย์ ไป สิ่งแวดล้อมมันก็เลยคล้ายกันในวันนั้นๆ ทีนี้พอมันคล้ายกันในวันนั้นๆฤดูกาลมันก็จะเหมือนกัน อย่างเช่นวันสงกรานต์นี้มันก็จะเป็นช่วง ฤดูร้อนแต่ก็กำลังจะใกล้ เข้าสู่ฤดูฝน ถ้าเราสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าในช่วงสงกรานต์นี้จะมี ฝนฟ้าคะนองมีพายุฝน ที่มีลมกันโชกแรง เกือบจะทุกปี มันก็เลยทำให้ อ๋อคงเป็นเพราะเหตุนี้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราก็เลย ที่รอฝนมานานตั้งแต่ ช่วงฤดูหนาวจนเปลี่ยนจากหนาวมาเป็นร้อน ฝนก็ยังไม่มาสักที แต่พอมาถึงช่วงสงกรานต์นี้ ฝนฟ้าคะนองเริ่มมา ก็เลย คงจะเป็นเหตุนี้ทำให้ บรรพบุรุษของเราบอกว่านี่ฝนมาแล้ว <laughs> ฝนเริ่มมาแล้ว เราก็เลยกำหนดเอาว่า วันนี้เป็นวันปีใหม่คือ เป็นวันที่เคลื่อนย้ายจากปีเก่าก้าวไปสู่ปีใหม่วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี่สงกรานต์ก็เลยเกิดขึ้นกำหนดขึ้นเอาเฉพาะประเทศไทยเราก็พูดถึงเรื่องวันปีใหม่อย่างนี้ แล้วต่อจากนั้นมันก็จึงค่อยมามีประเพณี <laughs> มามีวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่ ชุมชน คนที่รวมกลุ่มกัน เป็นสังคมมนุษย์ขึ้นมานี้ก็ เลยมากำหนดเป็นประเพณีเป็นงานรื่นเริงเป็น เทศกาลทำบุญเป็นเทศกาลที่ ลูกหลานจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะให้ศีลให้พรต่างๆแล้ว พุทธศาสนิกชนหรือว่าสานิกชนต่างๆก็ ไปทำบุญกับ พระสงฆ์หรือว่าผู้นำศาสนาที่ตนเคารพนับถือ ก็ เลยเกิดเป็นประเพณีทำบุญสงกรานต์ขึ้น เนี่ยสงกรานต์มันก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันกับธรรมชาติอย่างนี้นะ <laughs> มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะ ไร้เหตุไร้ผลหรือไม่มีเหตุปัจจัยแบบเลื่อนลอยอย่างนั้นก็หาไม่ มันมีเหตุปัจจัยมาตั้งแต่ธรรมชาติ คือพอโลกเราหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดฤดูกาล แล้ว ช่วงใดที่มันมีฤดูกาลอย่างนี้เราก็ กำหนดเอาไว้ อย่างวันขึ้นปีใหม่วัน สงกรานต์อย่างนี้ก็เพราะ เห็นว่ามันเป็นช่วงที่ ฝนเริ่มมา <laughs> ฟ้าเริ่มคะนอง ร้องคำรามมาให้ ผู้คน หมู่มนุษย์ของเราได้ตื่นเต้นแล้วก็ได้กำหนดกันว่า นี่ฤดูฝนใกล้จะเข้ามาแล้วนะ ปีใหม่ที่เราจะได้ทำนาทำไร่ ได้ฝนฟ้า มา เลี้ยงชีพ ก็ใกล้จะมาถึงแล้วเรากำหนดเอาวันนี้เป็นวัน ขึ้นปีใหม่ก็แล้วกันเนี่ยก็ มาเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ แต่ เมื่อเราดูโดยปรมัตถสัจธรรมแล้ว ไม่ว่าจะเป็น วันไหนๆเดือนไหนๆปีไหนๆมันก็แค่สมมติ คือเรากำหนดกันขึ้นมาเท่านั้น แต่โดยแก่นแท้หรือสาระสำคัญของ แต่ละวันนั้นมันไม่มี <laughs> มันไม่ได้เป็นวันเดียวกันและที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่วันเดียวกัน คือสงกรานต์ปีกลายกับสงกรานต์ปีนี้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่วันเดียวกัน มันแค่เป็นวันที่คล้ายกัน คือถ้าเอาหลัก ความจริงทางวิทยาศาสตร์เท่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เวลามันไม่สามารถจะย้อนคืนหลังได้มันมีแต่บ่ายหน้าไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ ส่วนแนวคิดที่ จะย้อนเวลาได้นั้น มันเป็นแค่แนวคิดตาม จิตที่มีโลภะโทสะโมหะของมนุษย์ <laughs> คือมนุษย์เราอยากที่จะย้อนกลับไปในอดีต เราก็เลย เกิดความคิดว่าเราจะสามารถ ย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ไหมแล้วก็ เกิดทฤษฎีต่างๆมากมายที่มารองรับความต้องการของมนุษย์อย่างนี้ นอกจากต้องการกลับไปในอดีตยังต้องการจะโกงเวลาลัด ไป ในอนาคตข้างหน้าอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องของความคิดจิตมนุษย์ ที่ สัมปยุตด้วยโลภะโทสะโมหะ <laughs> นี่ว่าโดยหลักอภิธรรม ที่ศึกษาเรื่องจิตมันก็จะเป็นอย่างนั้นในทางจิตวิทยานักวิทยาศาสตร์ นักจิตวิทยาก็จะ มี คำอธิบายอีกอย่างหนึ่ง แต่เมื่อว่ากันโดยฟิสิกส์หรือโดยหลักความจริงทาง สสาร space เวลา สถานที่และเวลานี้ มันไม่สามารถจะย้อนกลับได้มันมีแต่บ่ายไปข้างหน้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสงกรานต์ของปีนี้ก็จึงไม่ใช่สงกรานต์ของปีกลายแล้วก็ไม่ใช่สงกรานต์ของปีก่อนๆโน้นแต่อย่างใด เมื่อมันมามีเหตุปัจจัยอะไรต่างๆมันก็จึงไม่เหมือนเดิมไง <laughs> ก็แบบปีนี้ที่พอเรามา ถึงวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของเราในช่วงเกิดวิกฤต โควิด -19 โรคระบาด ใหญ่ ในรอบศตวรรษหรือสหัสวรรษ <laughs> ที่ เกิดวิกฤตไปทั้งโลกมันก็เลยทำให้ประเพณีสงกรานต์ที่ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเคยพาทำมาก็จัดไม่ได้ทางรัฐบาลก็ สั่ง ให้อยู่กับบ้าน ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมันก็เลยเป็นสงกรานต์ที่ไม่เหมือนปีไหนๆควรค่าแก่การ เล่าเอาไว้ให้ลูกหลานฟัง <laughs> เพราะพอไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็จะต้อง สืบสานหรือ สืบต่อเผ่าพันธุ์ดำรงชีวิตดำรงวัฒนธรรมที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาทำมาต่อไป แต่ยังไงเขาก็จะต้องปรับ เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยของเขา เพราะ เมื่อว่าโดยหลักสัจธรรมแท้ มันไม่มีอะไรที่คงที่ตายตัวอยู่แล้ว ก็จึงให้ เป็นภาระหน้าที่ของ ลูกหลานเขาจะ ปรับเปลี่ยนไปตาม สิ่งแวดล้อม ห้วงเวลาในชีวิต ยุคสมัยของเขาไปนะฮะ เราคนเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็ แค่รักหวังดีปรารถนาดีมีรักแท้ คือมีแต่ให้ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนไม่ได้คิดจะเอาอะไรจาก พวกเขา ดังนั้นเราก็ เลยไม่ต้องไปคิดมาก หรือไม่ต้องไปกะเกณฑ์อะไรกับ ลูกหลานจนเกินไปก็ ให้เขาได้ เติบโต ได้ มีวิวัฒนาการพัฒนาการปรับเปลี่ยน ไปตามยุคสมัยของเขา ทุกเรื่องทุกราวนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมเศรษฐกิจการเมือง หรือแม้แต่เรื่องศาสนาก็ ให้สิทธิเสรีภาพแก่ ลูกหลานเขา ได้คิดได้ตัดสินใจของเขาไปเอง เรา คนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายที่รักและหวังดีต่อเขา เราก็แค่ให้รักแท้ ให้ สิ่งดีๆเท่าที่เราจะให้ได้และก็มีเวลาจะให้เขาได้นี้ เอาไว้ให้แก่เขา ทำเป็นมรดกที่ล้ำค่าเอาไว้ให้แก่เขาอย่างเดียวก็พอ ถ้าใครยังคิดไม่ออกว่าจะให้อะไร ที่มันล้ำค่าที่สุดแก่ลูกแก่หลาน ก็ลองมาฟัง มุมมองของนายตะวันในรายการมองมุมตะวันนี้ ฟังจาก นายตะวันในรายการเสียงจากสวนจันทร์นี้แล้วเอาไปพิจารณาก็ได้ เพราะที่นี่มีเรื่องเดียวก็คือเรื่องมูลนิธิสื่อตะวัน ที่ก่อตั้งมาหาแผ่นดินคืนให้ผืนป่า ก็คือเรามาชวนกัน หาแผ่นดินหาพื้นที่ เอาไปยกคืนให้กับธรรมชาติป่าไม้ ในทางนิตินัยก็คือยกให้เป็นสมบัติของรัฐของหลวงของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ได้เป็นของใคร จะเชื่อได้ยังไงเอาก็ดูจากตัวของ ผู้ก่อตั้งมูลนิธินี้เองคือนายตะวันครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์อำนวย หลวงแอแลขุนแอแลท้าวแอแลซึ่งก็ได้แก่ตัวผมเนี่ยว่า เฉพาะทรัพย์สินของผมเองที่ดิน 2,161 ตารางวา โดยตอนก่อตั้งก็ให้ไว้ 1,200 ตารางวาก่อน แล้วต่อมาก็ บริจาคหรือให้เพิ่มเติมไปอีก 961 ตารางวารวมเป็น 2,160 ตารางวาเนี่ย ก็คือยกให้แก่รัฐแก่หลวงแก่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปแล้ว <laughs> ตั้งแต่วันก่อตั้งคือวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 พอทางการ อนุญาตให้จัดตั้งเป็นมูลนิธิได้ทรัพย์สินส่วนตัวของผมนั้นก็ตกเป็นของแผ่นดินของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปแล้ว ซึ่งว่าโดยพฤตินัย หรือโดยสัจธรรมมันก็เป็นของ ทุกคนบนโลกรวมถึงตัวคุณตัวลูกหลานของคุณ ตลอดไปถึงสรรพสัตว์ทั้งสิ้นไปแล้ว เนี่ยก็แค่นี้เองเมื่อ ผม ทำไปก่อนอย่างนี้เสียสละไปก่อนอย่างนี้แล้วค่อยมาชวน ทีนี้ชวนทุกคนก็แล้วแต่ทุกคน <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ไปบังคับใจใคร ก็แค่ชวนว่า ถ้ายังไงก็ร่วมกุศลคนละบาททั้งชาติทั้งชีวิตของท่านเมื่อมาได้ยินได้ฟังแล้วก็ มาร่วมกันหาแผ่นดินคืนให้ผืนป่าหรือหาพื้นที่มาคืนให้กับธรรมชาติป่าไม้เนี่ย มาด้วยกันโดยท่านมีส่วนร่วมสักแค่บาทเดียวทั้งชีวิตก็ไม่ว่ากันก็ขออนุโมทนา หรือใครมีศรัทธาแรงกล้าขึ้น มีความรักความเมตตาความไว้วางใจแก่ ตัวนายตะวันมากขึ้นก็มาสมัครเป็นคนสำคัญทำบุญวันละบาทกันก็เพื่อมาหาแผ่นดินคืนให้ผืนป่าคืนผืนป่าให้ธรรมชาติที่โดยส่วนตัวของผมผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันขึ้นมาและผู้ที่ชวนท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายนี้ ผมก็ต้องเชื่อไปก่อนแล้วว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์จะพึงทำได้ และถ้าจะเป็นมรดกตกทอดไปให้ลูกหลานก็คือมรดกที่ล้ำค่าที่สุดที่เชื่อว่าลูกหลานของเราคนรุ่น ถัดไปที่เกิดตามเรามานั่นเขาจะพอใจแล้วก็จะขอบคุณเรา จะเห็นคุณค่าของมัน ถ้าเอาไปวัด ไม่ว่าจะในทางศาสนาทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองหรือใดๆก็ตาม หรือในชีวิตของแต่ละคนก็ตามผมก็เชื่อว่าการหาแผ่นดินมาคืนให้ผืนป่าคืนผืนป่าธรรมชาตินี่แหละ คือสิ่งที่ดีที่สุด <laughs> ถ้าในทางศาสนาก็เป็นบุญกุศลที่สูงสุด ที่เราได้ทำตามคำสอนในทางศาสนา คือแค่หาแผ่นดินมาคืนให้ผืนป่าก็ได้ชื่อว่าได้ให้ทานขั้นสูงสุด เป็นธรรมทานเป็นนิจทาน <laughs> นิจทานนี่ชัดเลยเพราะว่า เป็นการให้ทุกเวลานาทีทุก วันทุกคืน <laughs> ตลอดปีตลอดไป ชั่วฟ้าดินสลายอยู่แล้วก็เป็นนิจทานอย่าง ยั่งยืนแท้จริงเพราะว่าเราได้ให้สิ่งที่มันยั่งยืนตลอดไป เนี่ยในทางศาสนาก็เป็นบุญกุศลสูงสุดในทางสังคมก็เป็นสิ่งที่ ให้ความร่มเย็น ให้ความเป็นสุขแก่สังคมมากที่สุด ในทางเศรษฐกิจก็เป็นการให้ ทุนสำรอง <laughs> ที่ยั่งยืนที่สุดให้ทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดแก่เศรษฐกิจ ในทางการเมืองก็ให้สิ่งที่ค้ำจุนให้การเมืองมั่นคงมากที่สุด <laughs> ทีนี้ในชีวิตของแต่ละคนก็ไปดูเอา เมื่อเราแต่ละคนนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของเราก็คือลมหายใจ <laughs> ลมหายใจเราได้มาจากไหนก็ได้มาจากป่าไม้ได้มาจากธรรมชาติยังมีน้ำมีอาหารมีเสื้อผ้ามียารักษาโรคมีที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆอีกมากมายนั้นเราก็ได้มาจากป่าไม้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการชวนกันให้ มาหาป่าไม้คืนมาให้แก่โลกแก่ธรรมชาติ มันก็จึงเป็นสิ่งที่สูงสุดแน่ๆนี่คือผมมั่นใจอย่างนี้แล้วถ้าเราคิดว่า เราจะทำเอาไว้ให้ลูกให้หลาน ของเราที่เรารัก ปานแก้วตาดวงใจนี้ต้องการจะมอบมรดกที่ล้ำค่าที่สุดให้แก่ลูกหลานที่เรา บอกเขานักบอกเขาหนาว่าเรารักเขาเหลือเกินนี้ มันคงไม่มีอะไรที่จะ ล้ำค่าหรือสูงค่ายิ่งกว่าสิ่งที่นายตะวันมูลนิธิสื่อตะวันชวนนี้แล้วแน่ๆส่วนว่าไอ้ที่ให้เป็นส่วนตัวแก่ลูกแก่หลานของแต่ละคนอันนั้นเป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะหาให้ลูกให้หลานของตนไปกลัวว่าเขาจะ อดอยากก็ สร้างเนื้อสร้างตัวให้ร่ำให้รวยแล้วก็มอบมรดกเป็นทรัพย์สินเอาไว้ให้เขาไปกลัวว่าเขาจะไป เป็นทุกข์เดือดร้อนสังคมจะวุ่นวายก็สอนศีลธรรมสอนคุณธรรมจริยธรรมให้เขาไปนะ อันนั้นก็เป็นมรดกส่วนตัวที่ พ่อแม่แต่ละคนจะต้องหาให้ลูกให้ ทายาทของตนของตนไป แต่ถ้าเรามองโดยภาพส่วนรวมทั้งโลกแล้ว ไม่มีอะไรหรอกครับที่จะมีค่าแก่ลูกหลานเรามากกว่าธรรมชาติป่าไม้แบบที่ นายตะวันมูลนิธิสื่อตะวันนี้ ชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกันก็ขอฝากเอาไว้ครับวันนี้รายการมองมุมตะวันเราก็ ชวนกันมองเรื่องวันสงกรานต์แล้วก็ เป็นธรรมดาว่าจะต้อง ชวนกันเรื่องหาแผ่นดินมาคืนให้ผืนป่าคืนผืนป่าให้ธรรมชาติ เอาไว้ให้ลูกให้หลานของเราดังที่เคย ได้ชวนกันเป็นประจำมา ก็หวังว่า จะ ร่วมด้วยช่วยกัน เบื้องต้นก็ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เอาไว้เพื่อ ให้สื่อโซเชียลเขาฟีดข่าวเรื่องราวของผมของนายตะวันมูลนิธิสื่อตะวัน กลับมาให้ได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆนะครับ ขอขอบคุณ